สบายดีพี่น้องป้าโถ
หนา สบายดีพี่น้อง
สบายดีท่านผู้ชม
นี่นี่คือผู้สิมาเตรียมหามขึ้นรถพี่น้องเลย
อ่า
อยู่
บาดเจ็บท้อง
ไปเลยห้ามโลเมียมึง
<laughs> มันนั่งผู้ดึงก็เมื่อแล้วพี่น้องสบายดีปะลูกไหมลูก
สวัสดีไปลุง
เอาไปเอา
หืม
เอาก่อนว่าเกี่ยวเขาก่อน ต้องปล่อยก่อนเด้อ นั่นอยากให้คนไปซอยปีหนึ่ง มันใกล้เวิร์กไหน
บัดทีตัวเองขับหุ่นไดไปเซ้ยไม่เถ่าบ่แล้วดำหน้าก็ได้
มันฟาดแกป้าค้าก่อนไปช่วยนะลูก
นี่ใช่
เธอเฮิน
ไปก่อนนี้
โอ้ย
ด่าน้ำก้นแหล้วทางนี้ก็ได้
ไปเอาอัน
มึง
เวลาแก่ขึ้นรถก็เอาเสื้อของคอแล้วก็พากันแก่
อันไหน อิหยังวะ
ขึ้น
จะวานอันถามมาปุ้ยเฮ้ยตัวสิไปน้ำเองตัวเองได้ลูกมาว่าไปหั่นแหละเออว่าคันไปแหละเต้งบ่จักเวลาเต้งอันเจ็บท้องเด้อว่ะให้ตัวเปิดโทรศัพท์เมียนว่ะคันโทรแล้วมันออกมาคันมาบ่ทันแล้วมันบ่ได้ไปว่ะเต้งบ่ได้ถ่าได้ว่ะ
กูนอนบ่มีสัญญาณ
บ่มีสัญญาณ บ่มีสัญญาณก็ฝากเบอร์คะแนนจะมาแต่นอนจุกับผัวได้นอนจุกับผัวแล้วแล้วแหละ
ไทยแล้วนอนจุ
ท่านขี่ท่านโต๊ดแล้ว
กำลังจุกำลังจุอยู่เพราะว่าออกมาออกมากูแล้วก่อน
เวิร์ก
<laughs> เต้กับปัญหาแล้วอ่ะอยู่รถ
โอ๊ตทาโอ๊ตทาบ่ บ่มีดอกซุยเจ็บท้องแล้วสิไปโลดมันก็ต้องถาก่อน
บ่ได้ บ่ไปดอกเจ็บไปสิไปดอก
ก็ต้องหุ่มพังเหมือนอาการ
อืม
อ้าวนอกกระถาเจ็บแห้งๆก็ไปแล้วหมอนี่สิอยู่ให้ยังเผื่อสิฮอดแก่งกอกหมอนี่แต่จะพังอาการบ่
มันบ่มีดอกเจ็บแห้งๆบาดเดียวโลดแล้วไปเท่า
<laughs> เอาเผื่อไปฮอดไม่ใช่เขาว่าข้าเจ็บเลยไปรถเผื่อสิฮอดเถอะหมอหานี่ เผื่อสิไปฮอดแก่งกอกอีนี่สิไปแก่งกอกบ่ได้แต่บ่ได้อยู่ในปากซองนะ ว่าสิขึ้นแก่งกอกว่ะ
เอ้าก็คิดเพิ่งว่าออกจากท่านกับชั่วโมงหนึ่ง
เออมึงสิบ่ให้
โอ้ยทางแก่งกอกเลย
สิ สิบ่ให้หุ่มสิไปไส
บ่เมืองคันไปทางนี้ได้นี่
หลักสาม
เผื่อเผื่อเผื่อไปฮอดนะกลัวมันสองสามชั่วโมงพู้น
อืมขึ้นขึ้นหลักสาม
หุ่มน้อยหนึ่งแล้วไปโลดไปหอนผมเหมือนเจ็บท้องลูกซ้ำเพราะว่า
หลักสามของแฟนเลย
ขึ้นหลักสามแล้ว
ของแฟนเอาล่างดำเลย
ฮอดสี่ เออฮอดสี่แยกแล้วตรงเลย
อืม
ขนาดตามทางดำไปหอดคุณตึก
ปลาเถอะ ปลาโดไผเนาะ คือเว้นเที่ยวเส้นนี่ปลาโดของไผวะ
เอาหลักสาม
ต้องอะไรเนี่ย
เจ๊บุญบ่
แต่แหล่ลง
อู้ยทางเส้นน่ะงามบ่ได้เขาไปตัวนั้นน่ะเขาเห็ดผักรีพี่อ้าย
ตู้ไปเจอ ติดตาม
อ่า
อาโก้สงสารโหลดเด้ โอ้ยโหลดบ้านอันนั้นเด้
รถไผ
สีวิไล
รถปัวหน่อยครับ
เธออีเดือนมึงคือกินของสูงแต่เดือนปลาโดโห
วันมาเพ่งหัวยำยำได้ชื่อเด้อ
<laughs>
<laughs> นะตะเพงหัว
ตำบักหุ่ง
เสียงโหลดลูกชายกู
อีหยังอ่ะนะ
ตำบักหุ่ง
ตำมาหุงมาเลย
โอ้ย แต่สิมีทองอ้าวยายนี่เห็ดไปแล้วอ่ะ
เขาสิตำกระปุ่นนี่ตำมาหุง
กินข้าวเลย
เออย่อมาเลยเรื่องเออเฮอสะเพอสะพังมาเลยเด้อพี่น้อง
ตามแล้วก่อน
โอ้แม่ว่าจะถือกิน
กินข้าวที่ข้าว
ปานาเจก็เรายังบ่ลวกผัก
มัน น้ำยาปลาผนุ่มจอกันนี่แล้ว
เจ้าสิกินน้ำยาปลาพนมอยู่บ่จักตามมาหุงกันนะ
นะ มันก็สิถือไปเบิดนะของกัน
อ้าวเผื่อสิย่ำแล้วทำปูใส่เผื่อมาปอกกะ
แม่น ของล่างบ่หรอก
มาค่ะมากินข้าว
เผื่อว่า เผื่อว่าปาดแก้นยังได้กิน
โอ้ยเซ็ตซัดแล้วสักคนนั่นน่ะ
ตัวย้ำอยู่สำใด
มามามากินข้าวกินข้าวก่อน
อืม
มาเด้อมาเด้อ
อ่ะเอาไปให้พอใจมึงนะกูเสียนไปเสียนมาจะไหนตกขว
ใจมากินข้าวเด้อ
เอาไปแล้วนะ
เนี่ยไปเตือน
กินกินเฮ้ยกินซะก่อนชิมมึงดู
แม่ มัก
อีหยังอันน่ะเฮ้ย
มักอื้อ
ของหมูอันหมูเฮ็ดถือกับเวทโลดอันนี้เพิ่นถือเองบ่ไปยัง
มาอื้อ เออ
คันคันหมูเห็ดเด้ชกกระปกยังบ่ได้ย่างเลยนี่
นั่นแหละ
แกงปลาเพียงขึ้นลายแท้
แกงปลาขอ
ย่ายสุดบ่เดียวกับเบิด
โอ้
ผมมากินนะ
อ้าวสนะอืมโอ้
กินน้ำเลย
มึงผัดอามาเสียงหน่อยแท้
นี่หนังหนักไหม
มากระทินเต็มโต๊ะ
น่ะใจดำปื้อๆเต็มโต๊ะเลยนะ
อืม มันดำเลย
ก็นั่นแหละกูหมายถึงว่าเต็มต้น
เอาเติมดำเนาะจะปอกง่ายมะคุอร่อยพักงามาสลัดอร่อย
บอกอะไรเฮ้ย
ทุบไปถิ่มเหรอ
จะตำใส่บักนาวอยู่
อืม
เอาหัวก่อน
เอาอยู่ปะ
ใส่น้ำตาลด้วยจ้ะ
กูถามว่าได้น้ำตาลนะ
บ่เจ๊
สูตรดั้งเดิม
เอาอยู่บ่
เขากลับมาใหญ่มั่งได้ เป็นนัวปลาแดกจบ อืม
น้ำตาลน่ะถ้าเราใส่ได้ละหมักก็ได้
เป็นนัวบักพริกปลาแดกสามอย่าง
กับ
อืม
ตำบักถั่วคือกันสองหมา
กับกับกับมะขาม
ตำถั่วสองหมา โอ้แซ่บบ่
อืม
โอ้จริงเถอะอ้าว คือยาอะไรสนะ
ห้องเรากินข้าวของเราค่ะ
อีมากินข้าว
มาไหมครับ
อยู่
บ่อยากแล้วจำเอ็นเบิดไปสองใหม่สามใหม่เลย
โอ้
จักหน่อยไปโรงเรียน
อุ้ยเกาเหลามือนะสู กูคิดผิดหรือคิดถือว่าปลากลับมันให้มันกลับขึ้นเมื่ออีกนี่บ่ อันตอนโทษนะก็เฮิงเต๋อพี่น้องมันลงมาแล้วก็ให้มันขึ้นเมื่ออีก
อืม ใจหายเลยวันนี้มาเผากันแล้วบัดนี้
สบายดีพี่น้องกินข้าวน้ำกันเด้อสิบแซ่บ
เผาอีกเกาเหลา อืมฉันเรากินบ่เบิดเอาไปหยวกซะกัน เรากินบ่เบิดดอก
อืม แล้ว
มาข้ามคอยนะทำสิกินนะ
อืม
เป็นหมากก็มีหมากน้อยก็มีหมากใหญ่ก็มี
มันตึงแล้วพี่ไอ้
ครบสูตร
เป็นดอกก็มี
อื
พอดีสามฤดูนะมะขามพญพาม
ม
อืม
อันนะไปยาสิบนะจ๊ะ
ฮะ
ยาสิบ ถีบก็เลย
<laughs> ไปจะเป็นคนตกบัดนี้
หมกใจ
เออ
กูจะเป็นคนถีบใจ ไปว่าใจ
บ่คือบ่แล บ่คือบ่แล
ใจแบบหักเลย
หมากน้อยๆก็มี
กูสิโดดซะเลย
โดดจะโดดพี่ไปถีบ
แต่สิบ่ล้มน้ำกันนำกัน
ตั้งตั้งใจถีบหลังบ่ตั้งใจถีบขางไปถีบสนาร้านเคยขึ้นมาห้อยพระตีนไปเจอแล้วแม่ง ยังเขียนไปเถาปักใหญ่อยู่
อ้าวชัวร์เลย
ไอ้ถีบบอลหนึ่งมันแล้วจะมาถีบหนาก่อนไปเท้า
กันถือใส่กระถือแล้วเนาะ
อย่าซิดอย่าสิดกันยังวะ ก็บอกอย่าสิด
ต่วมวะ
เนี่ยไฟเราง่วงไปในห้องเรียนครับใครเลยเนี่ยนะ ง่วงวิ่งวะ
คือขาวได้จ้ะ
พากันออกมาเล่นนำกันพี่น้องเอ้ยออกมาเล่นมาซุ่มกัน
จูงเขาไปเลยนะ
คือ
สิพากันตำข้าวปุ้นต่อได้พี่น้องเอ้ย
ว่าในงัวเขาออกไปกินขาวหัวหนา
ข่าวฮะจุนาง
อยู่โน่นสูง
เขางานก็มาไปโรงเรียน
นี่เขาไว้
กินขาวบอย มันออกแน่นะหูหูน้ำมักยับขาว
อืม
เพชร
เผ็ด
น้ำมันเป็นน้ำใช่หรือวะ
อืม
เราไปใช้รถวะ
เดินจากจากในวัน
มันก็แห้งแล้วมันสูงเนาะ
อืม
ถ้าก็ไปไปปั่นอย่างทั้งพื้นทั้งไฟเสียบนพื้นพื้น ว่าได้ให้เห็นไงป้านี่มันเอาอะไรมันก็จมอ่างวะเหรอเนาะ
อืม
เห็นน้อยว่าจะตั้งอ่างไพ่ไปจะไปตั้งนะเพิ่น เอาไปง่อยโอ้นี่ โอ้ยเดี๋ยวนี้ก็ว้าว ใครได้ที่ดอนจับจีนนะ คันห้องสองห้องก่อสามแผงหกแผงเลยก่ออย่างนั้นนะ
หกเนาะหนึ่งสองสาม
ป้าเถอะ
หกหน้าเฮ้ยเขาสามอย่างนั้นนะ
เด้น่ะเสียงรถนางลงมาเลย
บัดนั้นดิ
ปาติ
โอเค
อัดช่องล่ม
เออ
มาเอามาห้าสิบ
อีก วุฒิทั้งไรเอาล่มคนนะ
อืม เออ
บ่ลงมาจะเถื่อ
ใครอยู่เนาะ
มันบ่มี
ที่ไปออกเพดานนี่ อ่างหน้าหมื่นหาวันนี้พระเหตุได้นะ
อ่างน้ำนะ
เอ้ย
อืม
เพื่อให้ตั้งเพื่อให้เทข้านเพื่อให้วันเล็ก เล็กตัวเลยมันจะจอดเอา
จอดนั้น ดีกว่าหมัดวะพี่ไอ้
อืม
แซ่บอยู่บ่ยาย
โอ้ยกระแชกไปใส่เลยผู้เฒ่า
อ้าวเพิ่นยังบ่แม่นอยู่ว่าเจ๊เกาเหลา
แช่แช่ บะแม่ ไปอยู่ที่โต๊ะ
ว่ะ
อืมไม่ใช่ที่โต
โอ้
โอ้ยขาไทย
ขาผู้ไทยยังวะ
ขาครึ่งหนึ่งไว้ครึ่งหนึ่ง
ขาผู้ไทยขี้ไข่เอิบ ขี้ไข่แล้วก็จงเมียนข้างๆนี่ก็อยากหมดแล้วจะเอาไม้งองขูดมันออกอยู่
บอกให้เขา
กูจนกูแดงว่านเนี่ย
น้ำมันโหลดนะทูบัดเดียวเฮ้ย
บ่
อืม
อืม
เนี่ยก็
มันเข้ากับแหล้วเนาะ
น้ำมันโหลดนะทูบัดเดียว
น้ำมันรถ วิธีกำจัดขี้ไข่เด็กพี่น้องเอ้ยขี้ไข่หลวง
อืมน้ำมันแดง
มันจะช่างมันบ่หรือว่า
ตะกี้เฮาแต่ยังน้อยแห่งหลายเหมือนว่าเอาหลายอีหลีได้
อืม
ผู้เฮาอยู่ปสองปสามปสี่ปู๊ขี้ไข่น่ะ
เฮา
ขี้มูกพอแล้วมันเยอะอยู่
แม่น
ที่เขาเตะเงา
<laughs> ยายเงินกินข้าวอยู่ก็ว่า
แซ่บอยู่ยาย
อืม
เจ็บได้เลยนะ
<laughs>
เฮาน่ะบ่ได้ขี้เดียดเฮา
น้ำมันแดงนะทูบาทเดียว ทูละเกี้ยง
อืม
ทูบาทหนึ่งกับเกี้ยงผสมบาทหนึ่งเป็นข้อของลูกอะไร
อื
อืม
มน้ำมันบ่
คอคอลูกฮะนะมันบ่มันบ่ให้หูอีเจอีด่านะ
อืม
เอาเอาน้ำมันโหลดอัน
กระถินน่ะลาเพิ่น
ผสมหยอดเอา
คันบ่หกเองนี่นะแม่เฮ็ดนั่นเลือดแตก
จับส่งไปเท่าจับคอมันขึ้นทูบาทหนึ่งทูบาทที่สองเกี้ยง
กะเฮ็ดกะเลือดออกอหลีล้างตีนน่ะถู อืมกะเฮ็ดเองบัดเกลี้ยง
อืม
อืม
มันเถอะ
มันโหลด
มันบ่ได้เจ็บบ่นะ
มาถ้าเราไปทูอีก
ต่อไปกันนี่เด้นี่ เฮาสิเฮ็ดมันเลือดออกอยู่ในข้างหูมันนี่คัน
ยายแมน
คันแม่เงิงมันยังบ่จัดการให้นี่
ยายแม่เฮ็ดเลือดออกแล้วฮุก กระถินน่ะตะกี้ขี้ไข่เออคือกัน
อืม
อีพ่ออีพ่อก็ว่าอีพ่อได้ผักอาบน้ำนะอีพ่อก็ยังเห็นขึ้นมาคือเก่า
หูจนหูแดง
น้ำมันโหลดเฮ้ยทูบาทเดียว
อืม เออ
แล้วบาทเดียว
เอาใส่เลยจ้ะ
มันขี้ไข่เขากลับ
โหลดออก อืม
เพราะมันบ่มีไผหูกให้อยู่บ้านนะ
อืม
ไม่ยาก
พามือห้าหกนั่นยังก็สิบอกออกแล้วนะ
ไปโดดน้ำมาแล้วก็เปลี่ยนเครื่องนอนกันอาบเลยได้
อืม
แล้ว
อันอยากเมื่ออยากเมื่อโดดน้ำนะ
อันน้ำเพิ่นเล่นน่ะก็น้ำพี่ประสา
อืม
ห้องพี่ประสาลงมาหัวพะแลงเพิ่นน่ะพี่ประสาซองบ้านอาบน้ำกระดูกกระดูกมุนๆมินๆก็ไหลลงมาหา
อื มสองบาท อุ้ย
มันคือลาบแล้ว
นั่นแหละมันจังจ่อยน่ะไปไปไปกินน้ำน้ำล้างพี่ประสาเนาะ
ตายแล้ว
กินน้ำยังเสมอพุ่นนะ
อุ้ย น้ำสางบ่เขากินนะ
ยายเงิง อธิบายดู น้ำน่ะยายเงิงน่ะถือไปแต่เฮือนน้ำน่ะ
อยู่
เอาไปจะเฮือนจริงอ่ะ
ตุกน้ำนี่
อืม
เอาไปไปตุกปุ๊
โอ้ยไปตุก
ตุกไงอะนะ
อืมตุกใหญ่นี่น่ะ
โอ้ยก็ยังว่าคันยาดอกอีแม่แล้วก็ไปเห็นแหละ
สร้าง สร้างอยู่ในกลางบ้าน
ก็ยังว่าห้องนุ่งห้องน้ำนะกันเอาผ้ามาเหี้ยแอ้มผ้ามาเหี้ยผัดฮักมาแกล้งจนเบิดจะมาคล้องกุดพูนอยู่
ห้องน้ำก็เอาหัวมันไปตั้งแต่จึง
บ่อนนั่งนะก็ซอกออกไปกึ่งปึ่งอยู่ฮัลโหลโอ้ย
ถึงพอเนอะ หัวมันน่ะเท่แล้วก็เอาหัวมันไปตั้ง
อ๋อ
เชิงก่อน
นั่นเด้น่ะแบบแบบแบบทางหลังค่ะเด้น่ะ
เออ
แบบทางหลังบ่อนอัดอ่ะนะอัดอัด
หากมีดำเฮือนสองเฮือนดอกเบิดบ้านเนาะ
อัดจวมนะ
ห้องน้ำน่ะ อื
กบเขียนน่ะก็บ่อึดหักคันเยื้องแถวใกล้น่ะขี้เดียดห้องเขาบ่มีห้องน้ำ
ม
กินก็แข็งคอ
อืม
แม่นแม่นแม่น
กบมันก็กินแหละเนาะ
ไว้
บ้านอะไรคือกันแล้วว่าเขากล้อง อะ ยามเศร้าเป็นขี้ข้าผู้ผู้หรือทุกงานนะ
โอ
โอ้ย้อี
โอ้ถึงใจ
เอิ้มบ่ได้เฮ็ดเข้มได้ยังเกลือย่าน
บัก
ว่าไปนั่งขายนะ
โตนัวใส่ข้าวปุ้น
อืม
บักผีพะแลงนี่
นั่งเลี้ยงกันเลยหน่อยเลยนั่งขายนะ
อืมเว้ยก็เลี้ยงอะไรเบ้นบ่เฮาแต่ตะกี้กี้เนาะ
อืม
อ่ะพี่น้องเอ้ยแหงว่าวแหงว่าวแหงก็
กับผู้สาวสำน้อยนี่แหละ
เยอะไปเลยเลยพ้อกันคลิปหน้าสบายดี
ทำมาแล้วชวนกันออกพายทงหน้าหั่นน่ะ